อะไรอ่ะเอาน้ำอัดลมใส่ในลูกโป่งใส่เสร็จแล้วก็มัดแล้วยังไงต่อ เอาที่ทำเสร็จแล้วใส่ลงถังลงไปแล้วก็ใส่เมนทอสลงไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ใส่น้ำยาล้างจานเออน้ำยาล้างจานลงไป แล้วก็แทงลูกโป่งให้แตกแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนโอเคครับตอนนี้ผมได้ซื้อน้ำอัดลมมาแล้วนะครับทุกคนต่อไปเราจะเอาน้ำอัดลมใส่ในลูกโป่งนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมใส่น้ำอัดลมในลูกโป่งเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะเอาทำการใส่ถังนะครับทุกคน ต่อไปเราจะใส่เมนทอสลงไปในถังนะครับทุกคน ต่อไปเราจะใส่น้ำยาล้างจานนะครับทุกคน ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับสาม สอง หนึ่ง
พยายามทุ่มเทเพื่อเป็นคนที่ใช่